ลอง
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วต้นฉบับให้ร้องนิดเดียวพอ
แต่กี้เนี่ยลงเหมือนเอาบันไดออกเลยล่วง ลงบันไดออกเลย
เอาละพร้อมอกหักจาก อะไรอะไรอะ สกิดโดนแน่
พิธีกรให้กำลังใจมาก
นี่ไงบอกแล้วรายการใหม่เขากำลังจะทำแล้ว หมดกำลังใจกับดูสัญญาหมดกำลังใจกับดูสัญญา
ไม่อยากมาเลยมาแล้วต้องยิงตัวตายแน่เลย
เอ หรือบีครับ ยกครับ
ทุกเรื่องเล็กเลย
พี่เอกให้เสมอนะ
เรื่องนี้นะมันจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญแบบลูกชายผมในฐานะที่ว่าเขาอยู่ใกล้ๆพ่อมองยังไงลูก
คือพี่ทั้งสองคนต้องบอกว่าร้องเพราะร้องดีมากครับ
ร้องเพราะร้องดีโอเค
ใช่เป็นร้องเป็นเสียงของตัวเองซึ่งต่างจากพ่อผมเขาจะร้องแบบเส้นเสียงจะใหญ่ๆ
ลองรถ
ก็ภาพโดยรวมนะครับต้องบอกว่า พี่ๆทั้งสองคนร้องดีมาก
ร้องดี
ร้องดีกว่าต้นฉบับร้องดีกว่าต้นฉบับครับผม
เสียงไม่เหมือนเสียงไม่เหมือนนะแต่ว่าพี่ๆยกให้ทางด้านคุณอ้นหมดเลย
บางจังหวะบางคำอ่ะคุณอ้นอ่ะยังมีคำที่ว่าคล้ายพี่เอกแต่ว่าก็ยังไม่ทั้งหมดนะยังไม่ทั้งหมดแต่คิดว่าก็คล้ายมากกว่า คุณตาไม่ใช่ไม่เพราะนะคะเพราะ
คุณตาร้องเพราะนะร้องเพราะ
ที่จริงเขาร้องเหมือนนะ ร้องเหมือนนะจริงๆเสียง
ให้เขาคู่กัน อ๋อเปลี่ยนอ๋อนูไปสาร
ผีหาชาตานตนใดสิงใจเจ้า ให้ทำกับข้าเยี่ยงนี้
ไม่นึกว่าเป็นไพศาลเมื่อกี้อ๋อพี่เอกอ๋อไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อ
เนี่ยเป็นเพชรมันตกใจเลยเนี่ยมัน
หนูเคยโดนมันตบกระบาลมาแล้ว
เชิญครับพี่เอกครับ
คู่นี้ถ้าเป็นมวยนี่เวทีสะเทือนเลยครับใหญ่ด้วยกันทั้งคู่
ใหญ่ด้วยกันทั้งคู่เฮฟวี่เวทพี่
ครับคือ คุณตะมีเพลงมีผลงานของตัวเองแล้วก็อาจจะร้องเอียงไปของตัวเองหมดเลยนะครับ
ผมว่า
ขอบคุณครับ
คุณอ้นนั้นร้องยังมี เจือเจืออยู่เจือเจือใกล้ๆของคุณเอกชัยก็เลยเลือกคนที่ใกล้มากกว่า ใกล้มากกว่า
คือหลายท่านเนี่ยจะเข้าใจว่าเสียงพี่เอกจะต้องใช้พลังมากๆก็เลยพยายามทำการร้องให้มันดูดุดูอะไรเงี้ยลงให้มันดูดุดูอะไรเงี้ยแต่จริงแล้วไม่มันต้องเกิดจากความเป็นธรรมชาติจริงๆนะอ้นถ้าลดลงมาอีกนิดนึงนะความดุนะอ้นลดลงมานิดนึงมันก็มันดูดุไป จะแบบว่า
องค์เข้า
อย่าระวังเพชรเขาตกใจ เฮ้ยเพชรไม่ยอมทำอะไรพ่อเลยไม่ตก
มันไม่ได้หรอกไม่ได้ตั๊กเป็นคนยังไง ถามยังไงตั๊ก ถามไอ้ตั๊ก
เพชร ถ้าตบขนาดนี้ไม่ต้องไหว้ก็ได้ ตบขนาดนี้อย่าไหว้เลย
เพชรเดี๋ยวมารับรางวัลที่แม่นะ ถ้าส่วนตานะตาก็ร้องเพราะนะลูกแต่หนูว่าเขาติดการที่เขาเป็นแบบว่าเจ้าของเพลงเองแล้ว
ผมว่าตะร้องดีร้องเพราะแต่ไม่เหมือน อ้นพยายามให้เหมือนแต่ก็คล้ายเพราะฉะนั้นยกให้อ้นครับ
โอเคขอบคุณครับพี่ซันนี่
ค่ะ ก็เหมือนที่ทุกคนบอกคือร้องเพราะนะคะต้องบอกว่าร้องเพราะทั้งคู่แต่ก็ยังไม่เหมือนพ่ออยู่ดีเพราะว่าพ่อเขามีเสน่ห์ของการร้องว่าเป็น
แล้ว
ลงจังเลยเอาบันไดออกได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ลงเลย
พ่อขยัน
ลงกับเพลงแกมากเลยร้องแต่ลงรถทัวร์บางด้านสิมาถามจะขึ้นตรงไหน อยากรู้ขึ้นมาตรงไหนบ้าง ใครแต่งให้
มีไหมพ่อ
มันเล่าไม่ทันมันหลายทาง เป็นยังไงมันเป็นยังไง พี่ท่านนี้เขาพี่ฮะ
เขาเป็นนักมวย
โอ้ยนักมวยถ้าอ่อนพร้อมอย่างนี้ยกเดียวเอารอดอย่างเงี้ย กลัวทำไมกลัวไหมกลัวไหมกลัวทำไมมันต่อยแต่พิงอ่ะทำไมอ่ะ ไม่กลัว แต่เป็นน้องเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้
พี่ยิงผมไม่กลัวเพราะผมมี กำบังกำบัง
อะไรวะ ประมาณ
นี้ก็ต้องบอกว่าลูกเล่นของอ้น มีความคล้ายคลึงนะคะต้องบอกอย่างนี้แต่ว่าตานี่คือเขามี character เสียงของเขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ต้องเลยเริ่มยกให้พี่อ้นไปค่ะ